ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาหาความสงบริมหาดที่เขาเรียกว่าหาดเบนซ์นะคะเพราะแต่เดิมเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยเขามาวางมัดจำกันด้วยรถเบนซ์1คันเองนะคะและเกาะเนี่ยนะคะมันจะเป็นติ่งยื่นไปเหมือนกับนิ้วชี้นะคะโรงแรมแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะคะซึ่งมีขนาดเล็กกระทัดรัด16 ห้องแต่ซีวิวเห็นมุมทะเลอย่างดีสวยงามค่ะ แรงบันดาลใจให้หลิงหลิงทำเลสซีเป็นสระน้ำสีแดงนี่มาจากไหนจ๊ะ
ค่ะที่มาของชื่อ Red Sea นะคะก็คือ Red เนี่ยก็คือสระว่ายน้ำสีแดงของเรานะคะซึ่งเป็นสระที่ปลอดคลอรีนแล้วนะคะส่วน Sea เนี่ยก็มาจาก Sea ที่แปลว่าทะเลเลียนเสียงมาจากภาษาอังกฤษค่ะรวมกันเป็น Red Sea
แค่ 150 กิโลเมตรจากกรุงเทพมาถึงที่เรดซีเนี่ยอิงว่าแป๊บเดียวเองนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะเมื่อคุณมาถึงแล้ววันหยุดและวันพักผ่อนของคุณนั้นจะมีค่าขึ้นมาทันทีเพราะคุณจะได้ใกล้ชิดกับกลิ่นอายของทะเลแบบตัวต่อตัวแบบนี้เลยค่ะ กับสระน้ำเกลือสีแดงสดใสที่จะสร้างแรงบันดาลใจในวันหยุดพักผ่อนของคุณนั้นให้รู้สึกว่าอิ่มเอมและมีความสุขอย่างเต็มที่ค่ะ ห้องแต่ละไทป์ถูกออกแบบมาให้ซีวิวหมดเลยนะคะสมแล้วที่เรียกว่า Red Sea หรือจะพูดว่า Red Sea พ้องเสียงก็ไม่ผิดค่ะ กับ private zone ทั้ง 16 ห้องที่รอต้อนรับคุณอยู่ แต่หลิงหลิงบอกว่าไม่ได้ต้อนรับเฉพาะแขกที่มาพักเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเรายังมีห้องอาหารนะคะบริการสำหรับลูกค้าทั่วไปด้วยค่ะเมนู signature ของเรานะคะที่ลูกค้ามาแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถทานได้ทั้งหมดของทั้งตัวเลยนะคะส่วนเมนูถัดต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปลาดอลลี่ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะราดมายองเนสแล้วก็เมนูอีกเมนูนึงที่ทางเชฟเนี่ยสร้างสรรค์ขึ้นมาเองก็คือตัวไก่ย่างเรสซีนะคะซึ่งจะเป็นไก่ย่างสมุนไพรอร่อยมากค่ะ
เลสซีอีกหนึ่งวันที่คุณจะได้สัมผัสกับทะเลอย่างใกล้ชิด อีกหนึ่งโรงแรมเล็กๆที่อิง recommend นะคะว่าถ้าคุณมาถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้วไม่ควรพลาด